สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีปืนใหม่เข้าทุกคนเป็นปืน เอ็ม พี สี่สิบ อัพเวลแปดทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมาแบบไหนแล้วจะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ ว้าว มาในส่วนของรังผึ้งนั่นเองทุกคนค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ปืนนี้นะคะผมเป็นปืนเวลแปดทุกคนนี่ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ พี่แก้วเนี่ยมีแล้วเรียบร้อยนะคะผม พี่แก้วมีหมดแล้วไม่ว่าจะปืนจะปืน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นปืนนะคะผมวันนี้ก็จะมีปืนตัวนี้เข้าเนาะที่บอกเนาะว่าเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะคะผมเวลแปดนะครับ มีตัว เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเวลเจ็ดนะครับผมมี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือว่าซองยาวนะครับเวลเจ็ดนะครับแล้วก็จะมีฟาร์มาร์เวลเจ็ดนะครับ ยู เอ็ม พี เวลเจ็ดนะครับผมก็อย่างที่เห็นพี่แก้วมีหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคนโทเค็นนะครับอย่างที่พี่แก้วเคยบอกนะคะว่าเจ้าตัวโทเค็นเนี่ยอ่ามันสามารถสะสมไว้ได้ ถ้าโทเค็นเนี่ยที่เราสุ่มตู้ที่แล้วนะคะผมมันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้เห็นไหมพี่แก้วมันอยู่ ยี่สิบหก โทเค็นนะครับตรงนี้ แล้วก็ทุกๆการเล่น หนึ่งร้อย ครั้ง มันจะทำไม อ๋อ การันตีทุกๆการเล่น หนึ่งร้อย ครั้งแหมปะหางปืนมันบังแท้เนาะ เออ หางปืนมันบังแท้เนาะ การันตีทุก หนึ่งร้อย ครั้ง ถ้าอย่างนั้นในเมื่อพี่แก้วมีหมดแล้ว เราจะทำอะไรให้น้องๆดูดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่แก้วจะขอใช้สุ่มแบบการันตีแล้วกัน อ่า เดี๋ยวพี่แก้วลองสุ่มนะคะผมแบบการันตีนะครับ ทุกๆการเล่น หนึ่งร้อย ครั้ง ก็คือพี่แก้วจะสุ่ม หนึ่งร้อย ครั้งนะคะผมดูว่าพี่แก้วจะได้โทเค็นเท่าไหร่นะคะผมหรือว่าจะมีโอกาสแบบปืนออกระหว่างทางด้วยไหมนะคะอ่ะพี่แก้วมีโทเค็นอยู่ที่ ยี่สิบหก เนาะเดี๋ยวทุกคนบวกลบกันอีกทีนึงนะคะผมอ่ะตอนนี้พี่แก้วมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ มาพี่แก้วต้องสุ่มเดี๋ยวก่อนนะ ทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย มันมีสิบเอ็ดมันสิบเอ็ดครั้งใช่ปะต้องสุ่มงั้นพี่แก้วสุ่มเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวมันขึ้นการันตีก็รู้อะเออพี่แก้วกลัวคำนวณผิดนะคะอ่ะทุกคนถ้าหนึ่งร้อยครั้งอะเออหนึ่งร้อยครั้งมันก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรไหมอ่ะมามาดูกันเลยว่าพี่แก้วจะได้เท่าไหร่นะครับไปทุกคนพี่แก้วฝากโหวต Free Fire Idol ให้พี่แก้วด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่มี Free Fire Idol ในดวงใจนะครับหรือว่าชื่นชอบพี่แก้วนะครับก็ฝากพี่แก้วนะคะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะผมช่วยพาพี่แก้วให้เข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายหน่อยนะคะเลขโหวตของพี่แก้วนะครับก็จะเป็นเลข ส สามศูนย์หก นะคะผม ตอนนี้พี่แก้วอันดับตกมากๆเลย ยังไงก็ อุ้ย ได้ ยู เอ็ม พี นะจ๊ะ เออ ถ้าได้ปืนซ้ำมันเปลี่ยนเป็นโทเค็นให้นะทุกคน เนี่ย ทุกคนชอบมีคำถามว่า แล้วถ้าเราสุ่มได้ปืนซ้ำมันเปลี่ยนให้เราเป็นห้าโทเค็นนะ เห็นไหม อ่า ถ้าได้ปืนซ้ำไม่ต้องกลัว มันเปลี่ยนให้เราห้าโทเค็นนะทุกคน โอเค อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวน้องๆแบบหมดพันห้าจริงหรือเปล่า พี่แก้วลบเพชรให้ดูเลย เหลือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ใช่ไหม นี่ไง หนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะคะผม ก็คือน้องๆมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร น้องๆมีโอกาสได้ปืนแน่นอนหนึ่งอัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ปืนอะไรนะครับ อ่ะ เมื่อกี้พี่แก้วมีอยู่สาม เอ๊ะ ยี่สิบหก โทเค็นใช่ไหม พี่แก้วได้สามสิบสี่ใช่ไหม ลบยี่สิบหก เมื่อกี้พี่แก้วได้โทเค็นห้าเองเหรอ พี่แก้วได้โทเค็นตัว F อะครับ ได้แค่ห้าเองนะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย หนึ่งปืนกับห้าโทเค็นนะคะผม แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็สะสมเอาไว้เผื่อวันข้างหน้ามีปืนใหม่มาอีกนะครับ ก็ใครดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็รอปืนพวกนี้มาเนี่ย กลับมาแล้วนะครับ อย่าพลาดนะทุกคน คลังแสงอาวุธตัวนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่แก้วนะครับ แล้วก็ฝากเลข สองสามศูนย์หก ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่แก้วขอตัวกันนะครับ บ๊ายบาย
Uh, uh, I'm living my nightmare. It is a monster. It's